ขยายความ ข้อพระคัมภีร์ อพยพ บทที่ 14 ข้อ 14 ข้อพระคัมภีร์ อพยพ 14 ข้อ 14 กล่าวว่า
พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงสงบอยู่เถิด พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงสงบอยู่เถิด
คำอธิบายและการตีความ ข้อนี้เป็นคำพูดของโมเสสที่กล่าวกับชนชาติอิสราเอลในช่วงเวลาวิกฤตที่สุด เมื่อพวกเขาติดอยู่ระหว่างทะเลแดงกับกองทัพของฟาโรห์ที่ไล่ตามมา พวกเขาตกอยู่ในความหวาดกลัวและสิ้นหวัง แต่โมเสสกลับเรียกร้องให้พวกเขาสงบและวางใจในพระเจ้า
ประเด็นสำคัญที่น่าพิจารณา
พระเจ้าทรงเป็นผู้ต่อสู้แทน โมเสสยืนยันว่าการช่วยกู้จะมาจากพระเจ้า ไม่ใช่จากกำลังมนุษย์ นี่คือการเน้นถึงความเชื่อ และการพึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริง
การสงบใจในท่ามกลางวิกฤต การสงบอยู่ไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉย แต่คือการวางใจอย่างลึกซึ้งในพระเจ้า แม้สถานการณ์จะดูสิ้นหวัง
บทเรียนสำหรับชีวิตประจำวัน ในเวลาที่เรารู้สึกว่าถูกล้อมด้วยปัญหา เหมือนอิสราเอลที่ถูกล้อมด้วยทะเลและศัตรู ข้อพระคัมภีร์นี้เตือนให้เราวางใจในพระเจ้า และไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ
การประยุกต์ใช้ในชีวิต
ข้อนี้สามารถเป็นกำลังใจในช่วงเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอหรือไร้ทางออก เช่น เมื่อเผชิญกับความท้าทายทางการงาน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ การระลึกว่าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา และจะทรงรบแทนเรา เป็นการเสริมสร้างความหวังและความมั่นใจ
การใคร่ครวญ ในช่วงเวลาที่ชนชาติอิสราเอลเผชิญหน้ากับกองทัพของฟาโรห์และไม่มีทางหนี โมเสสกล่าวคำนี้เพื่อเตือนให้พวกเขาวางใจในพระเจ้าไม่ใช่ในกำลังของตนเอง
ฉันกำลังเผชิญกับทะเลแดงในชีวิตด้านใด ฉันพยายามแก้ปัญหาด้วยกำลังของตนเองมากเกินไปหรือไม่ ฉันสามารถสงบอยู่และวางใจให้พระเจ้าทรงจัดการแทนได้อย่างไร
คำอธิษฐาน พระเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นผู้ต่อสู้แทนข้าพระองค์ ในเวลาที่ข้าพระองค์รู้สึกอ่อนแอและไร้ทางออก ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์สงบใจ และวางใจในพระองค์อย่างแท้จริง ขอทรงนำทาง และทรงกระทำสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
การนำไปใช้ วันนี้ฉันจะเลือกสงบอยู่แทนที่จะวิตกกังวล ฉันจะหยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง และเปิดใจให้พระเจ้าทรงทำงานในสถานการณ์ของฉัน แนวทางอธิษฐานจากอพยพบทที่ 14 ข้อ 14
แนวทางอธิษฐานจากอพยพบทที่ 14 ข้อ 14 1. เริ่มด้วยการสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ที่ทรงเป็นผู้ต่อสู้แทนข้าพระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่วางใจในพระองค์
2. สารภาพความรู้สึกและความกลัว พระเจ้า ข้าพระองค์ยอมรับว่า ข้าพระองค์รู้สึกกลัว และไม่แน่ใจในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญ ข้าพระองค์พยายามแก้ปัญหาด้วยตนเอง และลืมที่จะวางใจในพระองค์
3. ขอพระเจ้านำทางและต่อสู้แทน ขอพระองค์ทรงรบแทนข้าพระองค์ในเรื่องนี้ ขอทรงเปิดทางที่ข้าพระองค์มองไม่เห็น และทรงทำสิ่งที่เกินกว่าที่ข้าพระองค์จะทำได้ด้วยกำลังของตนเอง
4. ขอพระเจ้าประทานสันติสุข ขอพระองค์ประทานใจที่สงบและมั่นคงให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหว แต่จะยืนหยัดด้วยความเชื่อในพระองค์
5. ปิดท้ายด้วยความเชื่อและขอบพระคุณ ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพระองค์ และจะทรงกระทำสิ่งดี ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักและการทรงนำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
คุณสามารถปรับคำอธิษฐานให้ตรงกับสถานการณ์ของคุณได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำสวยงาม ขอแค่จริงใจ พระเจ้าทรงฟังทุกคำที่ออกจากใจคุณเสมอ
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม